สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมประกอบไปด้วยราศี กุม ตุล และก็เมถุนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ ซีซั่นนี้ไม่รอดนะคะ ก็ขอโทษด้วยที่หายไปแบบหลายเดือนมากๆนะคะ ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กลับมากดไลค์กด Subscribe กันตามเดิมได้เลยนะคะ โอเค ช่องของเรานะคะ แบ่งออกเป็น สาม part เช่นเคย ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะคะ เรามาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยค่ะ อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ไพ่ประจำเดือนของคุณนะคะคือ The Fool The Fool เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือไม่ มันอาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้นะคะ มันคือการที่แบบเราไม่ค่อยสนละ ไม่ค่อยแคร์ละ สนุกไปเรื่อยๆ ไม่จริงจังกับมันไปเรื่อยๆ ค่อยๆใส่ความ ความที่ไม่ได้คาดหวังนะคะ ลงไปในความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะ มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของระยะห่างที่ชัดเจนมากๆ บางคู่บางท่านบอกเลยว่ามีในเรื่องของเราสองสามคนขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ เคลียร์กันให้จบคุยกันให้รู้เรื่องหรือไม่นะคะ เพิ่งจะระแคะระคายหรือเพิ่งจะ มีเซนส์อะไรบางอย่าง กิฟรู้สึกว่าคุณเนี่ยผ่านในเรื่องของ การมีเซนส์แล้วก็ไม่ได้มั่นใจในเซนส์ของตัวเองมากพอขนาดนั้น แต่เดือนนี้กิฟรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากนะคะ ว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ แล้วก็คนรักของคุณนั่นเอง และยิ่งอยู่ห่างไกลกันมากๆ มันเลยทำให้เปราะบางมากขึ้นนะคะ ไพ่อ่านได้สองสถานการณ์หรือไม่นะคะ ใครบางคนในที่นี้เนาะได้หายกันไป จากกันไป จบกันไป ห่างกันไป แต่ก็ได้วนนะคะ เวียนกลับมาเจอกันในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ กิฟรู้สึกว่าโอเคในเมื่อมีระยะห่างเกิดขึ้น ความรู้สึกคิดถึงมันก็มากตาม เลยทำให้การจูนติดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้ยากเลย หรือไม่บางคู่บางท่านได้ให้อภัยกันนะคะ ในเรื่องที่ทำผิดพลาด ในเรื่องที่ไม่เข้าใจ ในในอะไรหลายๆอย่างที่ก็รู้สึกว่า ฉันอยากรีเซ็ต ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ อะไรที่ผ่านมาฉันจะพยายามไม่ใส่ใจ พยายามไม่ได้สนใจประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในความรู้สึกของคุณกันบ้างนะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ กรกฎาคมนี้ค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อเขาค่ะ รู้สึกเหมือนให้อภัยก็จริงหรือว่า ปากพูดไปงั้นแต่หัวใจค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะกิ๊บมีความรู้สึกว่าบางคู่บางท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะอาศัยอยู่รวมกับครอบครัวหรือไม่ก็เพิ่งสร้างนะคะ การอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้คุณจะทำเพื่อรักษาสถาบันครอบครัวของคุณเอาไว้นะคะ จะไม่ยอมให้ลูกนะคะ หรือว่าคนรอบข้างมาว่าคุณอะไรแบบเนี้ย อืม ใจเย็นนะ กิฟจะแนะนำอย่างนี้นะคะ ถ้ากิฟดูจากพลังงานไพ่ กิฟรู้สึกว่าถ้าสมมตินะคะ สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งมาตัดสินคุณจากภายนอก แล้วเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดี แล้วคุณต้องมานั่งแบกรับทั้งๆที่บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง หรือมันจะเป็นเรื่องจริงอะไรก็ตามแต่ การแคร์สายตาของคนภายนอกมากจนเกินไป จนลืม หลงลืมความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หลงลืมความเป็นตัวเอง อันเนี้ยคือการกระทำที่กิ๊บไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไง ชีวิตเป็นของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากของคนอื่น ถ้าเรามีความสุข เราทำเพื่อลูก เราทำเพื่อครอบครัวเราทำ แต่ถ้าเราทำเพื่อปกป้องเสียงนินทาคนนั้นคนนี้ กิ๊บรู้สึกว่าอันนี้กิ๊บไม่ค่อยเห็นด้วย อันนี้ฝากไว้นะคะ ลองคิดดู ความรักความรู้สึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะอยู่กับเรานะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ปากคนอื่น ไพ่ขึ้นว่าการกระทำของคุณการ take action ดีไหมดีนะ โอเค อาจจะรู้สึกว่าต้องเจ็บปวด อาจจะต้องรู้สึกว่าจะต้องทรมานกับในเรื่องของการคิดซ้ำวนเดิม แต่กิฟเชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่การรีเซ็ตความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดีขึ้นมากๆ และมันดีแบบก้าวกระโดดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ กิฟว่าคุณก็ take action ดีมากๆนะคะ กับเขา กับคู่รักของคุณ มีในเรื่องของการวนกลับมาแบบชัดเจน แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออ กลับมาแล้วจะต้องดีวันดีคืน หรือว่ากลับมาแล้วจะต้องแบบ happy ending ขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในความรู้สึกของเขากันบ้างค่ะ ความรู้สึกของคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ วันนี้พูดอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจฟังนะ <laughs> ความรู้สึกนะคะของคู่ของคุณนะ คิงถือถ้วยค่ะ ควีนถือไม้นะ สามไม้เท้าค่ะ ขอโอกาสแหละ เพราะคุณคือแม่ของลูกไง เพราะคุณคือคนที่เขาค่อนข้างที่จะยกไว้บูชาขึ้นหิ้งไปเลยนะคะ ไม่มีใครดีเท่าคุณอีกแล้ว ไพ่ขึ้น The Empress นะ แสดงให้ถึงว่าคุณเป็นคนที่แบบยอมจริงๆนะ ชาวธาตุลม คุณเป็นคนที่ยอมเขาทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งแบบจะต้องเสียใจนะคะ ในหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้น โอเค เราไม่พูดถึงเรื่องเก่านะ ถ้าในปัจจุบันนะคะ กิฟว่าเขาน่าจะอยู่ในเวที่พยายามนะคะ พยายามที่จะเป็นคนใหม่จริงๆ ถ้าคุณให้โอกาสเขาจากใจจริงจริงๆนะคะ ก็กลับมาอยู่นะ เห็นไหม The Fool เป็นไพ่พลังงานของคุณ โอเค โอ้สามถ้วย ไพ่ไม่ค่อยหนีนะคะ ไพ่ของคุณและเขาคือไม่หนีกันเลย ก็คือมีอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือหัวใจนี่แหละค่ะที่พร้อมนะคะที่จะจับมือเดินร่วมกันอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีๆของชาวธาตุลมในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเอาคำกันนิดนึงค่ะ อืมอืมอืมให้ระมัดระวังนะคะว่า ถ้าเขาทำผิดอีกหรือไม่คุณทำผิดอีกก็อาจจะต้องนะคะ แยกย้ายของจริงแล้ว อันนี้คือไพ่คำแนะนำครั้งนี้อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ ที่คุณจะให้โอกาสคนคนนี้ อย่าสับสนนะไพ่ขึ้นเห็นไหมกลางวันอีกอย่างหนึ่งกลางคืนอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะหมายถึงแบบเหมือนคุณเป็นคนที่แบบสับสนนะคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจอาจจะทำให้คู่รักของคุณนะคะอาจจะกังวลว่าช่วงนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าขึ้นขึ้นลงลงให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะอันนี้คือพลังงานเอาคำที่อยากจะบอกเนาะเดี๋ยวเราไปต่อในพลังงานนะคะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุลมกุนตุลเมถุนนะมาค่ะพลังงานของพวกคุณนะคะอดีตที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณหวังว่าจะสร้างครอบครัวหรือไม่คุณหวังนะคะว่าจะต้องเป็นคนคนนี้แน่ๆนะคะคนคนนี้มีความอบอุ่นเนาะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่กิ๊บบอกเลยว่ามันเรื่อยมากนะมันน่าจะใช้ระยะเวลากินมาเป็นหลักปีหรือว่าหลักครึ่งปีมาแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างแน่นแฟ้นค่อนข้างที่จะปล่อยมือจากกันยากพอสมควรสิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่ามันขึ้นขึ้นลงลงค่ะสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ได้มีอะไรที่มันแน่นอนเลยอัศวินถือถ้วยถ้วยคือถ้วยนะคะที่ใส่น้ำนะน้ำก็คือความโลเลความไม่มั่นคงน้ำคือของเหลวที่สามารถแปลเปลี่ยนสภาพได้ตลอดเวลานะขึ้นอยู่ว่าน้ำเนี่ยจะไปอยู่ที่ตรงไหนสิ่งที่ไพ่เตือนแล้วก็สิ่งที่ไพ่บอกกับเรานะคะคุณก็จะลดความคาดหวังลงนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์กิฟรู้สึกว่าคุณห่างกันนะแต่ไม่ได้หายกันไปจากชีวิตนะคะแบบไม่ได้เจอกันบ่อยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มเหมือนกันค่ะที่จะมีในเรื่องของความห่างที่คุณรู้สึกว่าบางทีก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะที่มีต่อเขานะคะ โอเค สามเหรียญก็คือเป็นเพื่อนเนาะ เป็นข้อตกลงนะคะ หลายๆอย่าง อือหือ คุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอะ เอาแน่เอานอนไม่ได้อีกแล้ว คุณกลับมาคิดซ้ำวนเดิมกับเรื่องเดิมๆอีกแล้วนะคะ ชาวธาตุลม ความรู้สึกที่เกิดขึ้น คุณจะหลงเหลือความเป็นเพื่อนให้กับเขาค่อนข้างเยอะ ลดทอนความคาดหวังที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามที่จะไม่คิดมาก พยายามที่จะ balance ไม่ให้ตัวเองต้องเจ็บปวดมาก แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองต้อง มานั่งคิดถึงเขาแบบทรมานนะคะ มาเลยค่ะ การกระทำของคุณเป็นอย่างไร คุณใจอ่อนมากนะคะ ชาวธาตุลม ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากแบบอยากพูด อยากคุย อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ การ take action ก็คือวนกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ สารวิน สารวน คือแบบ กิฟรู้สึกกิฟเข้าใจคุณนะคะ ชาวธาตุลม มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะ พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อคนคนนี้ พยายามที่จะเป็นคนที่ดี พยายามที่จะเป็นคนที่ใช่ แล้วก็ เขาก็แลดูเหมือนที่จะใส่ความพยายามเหมือนกัน แต่ในเมื่อ มันกินเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันก็อาจจะ มีตัวเลือกอื่นประกอบขึ้นมา องค์ประกอบอื่นๆนะคะ ซึ่งเราอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะคะ องค์ประกอบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเห็นปะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับเขาได้ดี คือไพ่ขึ้นคล้ายๆกันเลยอะแต่กิฟรู้สึกว่าทำไม ทำไมคนคนนี้ที่คุณไปดีลด้วยอะ เขาเป็นคนมีแฟนยากนี่เอง เขาขึ้น The Hermit เลยอะคือเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่แบบจะต้อง commitment แบบชัดเจนอะ ขอแค่คุณยัง standby หรือว่าขอแค่คุณยังอยู่กับเขา กิฟว่ากิฟเชียร์นะ ดูเหมือนคุณจะถอยถอยเข้าเข้าออกออกเนาะ แต่ดูเหมือนแล้ว คุณก็ไม่ได้ไปไหนจากเขาซะทีเดียวเหมือนกันเห็นไหม รอหน่อย รอรอหน่อย รอหน่อย รอหน่อยนะคะ ในเดือนนี้อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มองเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ มันมีในเรื่องของการได้เริ่มต้นนะ แต่รู้สึกว่า มันมีเรื่องราวโผล่ขึ้นมาอีกตัวละครลับนะคะ โผล่ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ใครบางคนในที่นี้ลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ มีรักครั้งเก่าที่ฝังใจ มีความรู้สึกที่อยาก move on จากสิ่งเดิมๆ เลยยังไม่ทำให้เราได้เริ่มต้นหรือว่าเล่นหนังเรื่องใหม่ กิบว่ารอให้รอหน่อย อยากให้รอจังเลยชาวธาตุลม รู้สึกว่าถ้าคุณรอนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วนะ ดูแล้วมันสามารถพัฒนาได้จริงๆ ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในสถานะคนโสดค่ะ มาค่ะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุลม กุมตุลแล้วก็เมถุนค่ะไพ่พลังงานในเดือนกรกฎาคมของพวกคุณนะคะ ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ชาวธาตุลม มีบริบทในเรื่องของแฟนเก่า คนรักเก่า connection เก่าขึ้นมาถึง สอง ใบ ไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Six of Cups นะคะ ไพ่หกถ้วยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกหมายถึงการคิดถึงการหวนคืนนะคะ สิ่งเก่าๆที่เคยเจอ ที่เคยผ่านพ้นกันมาจะจบดีไม่ดีอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ detail ของแต่ละคนนะคะ แต่แค่รู้สึกว่า โอเค Energy คุณแรงมาก เสน่ห์คุณแรงมากๆนะคะ ชาวธาตุลมดึงดูดแบบเด่นมากๆ หรือถ้าคุณตัด choice นะคะ ออกไปไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ connection เก่าๆ เกมรู้สึกว่าถ้ารักออนไลน์นี่คือชัดมากนะ ไพ่ขึ้นแปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าเป็นสภาวะของรักออนไลน์ หรือไม่คุณเสน่ห์แรงเกินต้านแล้วนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณแน่นอน คนเหล่านี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างโตกว่าวุฒิภาวะเยอะกว่า แล้วก็เป็นคนที่สูงวัยกว่านะคะ อาจจะไม่เกิน สิบ ปีเนาะ ห้าถึงสิบ ปีประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้กิฟรู้สึกว่าความใจดีของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ ใจดีบ่อยๆนะคะ แล้วก็ยิ้มบ่อยๆด้วยนะคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเราขยายกันนิดนึงนะคะ แฟนเก่าของพวกคุณกลับมา มันดีไหม อ่า ไหนดูซิ connection เก่าๆของพวกคุณนะคะ มันโอเคหรือเปล่า ไพ่ขึ้นเจ็ดเหรียญนะ โอ้ คุณชินแล้วอะสิบเหรียญคิดถึงอยู่แหละ เออ อัน อันนี้ออกแนวมีใจนะคะ มีใจยังคิดถึงอยู่ ยัง move on ไม่ได้นะคะ กับคนรักเก่าๆของพวกคุณนะ ความรู้สึกไพ่ก็คือว่า โอเค คุณเข้าใจแหละว่าสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะ บางทีหรือบางคนบางคู่ทำได้แค่ อ่า ทำได้แค่มองกันอยู่ไกลๆนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าอยากที่จะเข้ามารื้อฟื้นอะไรใดๆ แค่ได้เห็นก็เป็นสุขเนาะ บางทีแอบส่อง story reply story อะไรแบบเนี้ย เลยเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคแค่นั้นอะฉันจะไม่เข้าไปก้าวก่ายชีวิตคุณ แค่นี้ฉัน ฉันมีความสุขแหละ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญ คุณและเขาต่างคนต่างแบบคิดถึงซึ่งกันและกันเนาะ เลยทำให้ความสัมพันธ์คือจะพูดยังไงดีอะ มัน มันกลับมาต่อกันติดอะได้ไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับ อ่า สภาวะของแต่ละคน แต่กิ๊บรู้สึกว่ามันจะเหมือนเดิม ไพ่คือ The Hierophant คือคุณปลงไปแล้ว <laughs> กับแฟนเก่าทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็คือปลงไปแล้วไม่กลับมาก็คุยกันเป็นเพื่อนดีกว่า หรือว่าให้ความคิดถึงมันทำงานในลักษณะแบบนั้นมากกว่า เชียร์คนใหม่อยู่ดีนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามาให้โหลดแอปหาคู่ได้เลยนะคะ ชาวธาตุลมมาแน่นอน อีกสิบกว่าวันที่เหลือนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุลมโชคดีแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กิ๊บไปกันนะ บ๊ายบายค่ะ